สวัสดีครับร้านรุ่งเจริญ 888 ครับผม ขอบพระคุณทุกๆความไว้วางใจนะครับที่มีให้กับทางร้านรุ่งเจริญ 888 ของเราครับ วันนี้ครับผมมาติดตั้งงานพรมสวยๆกันอีกหนึ่งคันครับ BMW 320D นะครับผมตัวนี้ ตัวใหม่ล่าสุดครับผม ลูกค้าสั่งงานตัวพรีเมียมของทางร้านครับผมเป็นสีดำล้วนนะครับผมลายหลุยครับ ติดตัวหมุดล็อกพรมให้เรียบร้อยครับงานตัดเข้ารูปงานตรงรุ่นครับผม วางทับด้วยใยดักฝุ่นสีเทา BM นะครับ ต้องการงานคุณภาพครับผมมาที่นี่แน่นอนครับผมเราเน้นงานคุณภาพครับ งานตัวใหม่ล่าสุดของทางร้านครับผมสวยเนียบครับ ตัดแต่งโดยช่างมืออาชีพครับผม มีกระเป๋าอเนกประสงค์ด้วยนะครับผมสามารถใส่ได้หลายอย่างครับผม งานหนังกันน้ำนะครับผมหนานุ่ม XPE 2 ชั้นนะครับผมหนังไม่ฟีบแบนนะครับงานของทางร้านเรากล้าการันตีนะครับผมเราเปิดหน้าร้านเพื่อบริการลูกค้าแล้วก็เปิดโรงงานเพื่อให้ลูกค้าได้เห็นวิธีการตัดของเราเลยครับ ลูกค้ามั่นใจได้ครับผมมาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม ถ้าลูกค้าอยู่ไม่ไกลครับผมอยากเห็นสินค้าตัวจริงก็เชิญครับผมมาที่ร้านรุ่งเจริญ 888 ได้เลย อยู่ตรงสามแยกวัดทองสะอาดนะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับผมมีความมั่นใจได้เลยครับว่าซื้อสินค้ากับทางผมเนี่ยลูกค้าได้สินค้า 100% แล้วก็สินค้าสวยตรงปก 100% แน่นอนครับ สนใจครับผมมาที่นี่เลยครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมการันตีคุณภาพสินค้าครับ งานบริการของเรานี่เป็นหนึ่งไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะครับผมแล้วก็คุณภาพสินค้าของทางร้านเรา การันตีครับผมหนึ่งไม่เป็นสองรองใครแน่นอนครับ อยากได้งานแบบไหนครับมาที่นี่ได้ดั่งใจครับผม รถดีไซน์ใหม่นะครับผมรถเก่ารถใหม่รถคลาสสิกนะครับผมรถดัดแปลงภายในครับมาที่ร้านรุ่งเจริญ 888 ที่นี่ที่เดียวจบเลยครับ เราอยากให้ลูกค้ามาสัมผัสที่หน้าร้านครับผมมาสัมผัสบรรยากาศที่หน้าร้านดูครับ ถ้าลูกค้าอยู่ไกลก็สามารถซื้อไปติดตั้งเองได้ไม่ยากครับผม ผมมีเบอร์โทรเบอร์ติดต่อให้ครับเป็นเบอร์ผมโดยตรงครับผม 0859075533 ครับ ขอบพระคุณทุกๆความไว้วางใจที่มีให้กับทางร้านรุ่งเจริญ 888 ครับเราจะรักษาคุณภาพดีๆแบบนี้ตลอดไปครับผม